มาทำน้ำปั่นดื่มกันค่ะพี่ๆเช้านี้ น้ำปั่นสูตรนี้ดีต่อสุขภาพร่างกายหลายด้านเลยนะคะ ก่อนจะไปพูดถึงประโยชน์เจนขอปอกว่านหางจระเข้ก่อนนะคะ พอดีว่านหางจระเข้ระเบียงเจนขึ้นเยอะมากเลยนะคะ กินไม่ทันแล้วค่ะ เจนจะนำมาปอกแล้วก็ล้างให้สะอาดแช่ฟรีซเลยนะคะ เอาไปทำสมูทตี้บอกเลยค่ะ ประโยชน์เยอะมาก บ้านไหนมีว่านหางจระเข้เอามาทำด้วยกันค่ะพี่ๆ ว่านหางจระเข้นี่ประโยชน์ของเขาใช้ได้ทั้งภายในและภายนอกเลยนะคะ ประโยชน์นี่ก็เยอะแยะมากมายเลยนะคะ ปอกเสร็จแล้วเจนนำไปล้างให้สะอาดแล้วก็นำมาแช่เกลือแบบนี้นะคะ เมื่อกี้เจนล้างประมาณ 4-5 รอบได้เลยนะคะนำมาแช่เกลือ 5 นาที พอครบแล้วเอาไปล้างอีกนะคะ 3-4 รอบ เอาให้สะอาดเลยค่ะ ถ้าล้างไม่สะอาดเอาไปทำสมูทตี้บอกเลยค่ะว่าขมมาก เสร็จแล้วเจนก็จะแบ่งไปแช่ฟรีซเลยนะคะ พี่ๆบ้านไหนที่มีว่านหางจระเข้เยอะเอามาทำแบบนี้เลยนะคะ เสียเวลาทำหน่อยบอกเลยค่ะว่าคุ้มค่า เสร็จแล้วมาทำสมูทตี้กันเลยนะคะ วัตถุดิบใช้วันนี้ 4 อย่างนะคะ แตงโมว่านหางจระเข้บีทรูทแล้วก็มะนาว แตงโมเวลาปอกเปลือกอย่าเอาสีขาวตรงนี้ออกเยอะนะคะพี่ๆเพราะว่าสีขาวตรงนี้มีประโยชน์ค่ะ จะปั่นพร้อมเม็ดเลยนะคะ แตงโมบีทรูทใช้ไม่เยอะนะคะ ครึ่งลูกพอของเจนลูกไม่ใหญ่มากนะคะบีทรูทว่านหางจระเข้มีไฟเบอร์แบบเจลนะคะ ช่วยให้ระบบขับถ่ายดีขึ้น ช่วยดีท็อกซ์ลำไส้ได้ดีเลยค่ะ และยังช่วยบำรุงผิวให้ชุ่มชื้น มะนาวและแตงโมมีวิตามินซีสูง ช่วยสร้างคอลลาเจน และกระตุ้นการทำงานของตับขับของเสียด้วยค่ะ บีทรูทเขาจะช่วยเพิ่มออกซิเจนในเลือดลดความดัน บำรุงหัวใจและการไหลเวียนของเลือด เมื่อกี้เจนแอบชิมแตงโมนะคะ มันไม่หวานก็เลยต้องใส่น้ำผึ้งเข้าไปหน่อยนึง กินแล้วจะได้สดชื่น พี่ๆคะเจนขอแจ้งหน่อยนะคะ ตอนนี้เครื่องมาถึงแล้วนะคะ บริษัทตรวจเช็คความเรียบร้อยเสร็จแล้วพร้อมส่งแล้วค่ะพรุ่งนี้ พรุ่งนี้จะเริ่มส่งคิวแรกให้นะคะพี่ๆ พี่ๆท่านไหนที่ยังสนใจเครื่องทักเข้ามาได้เลยนะคะ ตอนนี้ยังมีโปรโมชั่นพร้อมของแถม 4 อย่างให้ค่ะ สนใจทักเลยค่ะ